สวัสดีครับนี่คือ Bang Or Stadium ของเรานะครับวันเสาร์ที่แล้ว เราเตะบอลกันสนุกมากครับ แมตช์นี้เราไปดูระหว่างสีส้มกับสีเหลืองปะทะกันครับโดยสีส้มเป็นทีมเต็งและก็สีส้มชนะไป สามศูนย์ นะครับทีมสีเหลืองเราไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ กับ ส้มครับ อันนี้ติดปลายนวมสามขวด ไล่เลยไล่ไล่ไป ครับครับ นี่ครับนักเตะในตำนานของเราครับพาตะบอง เอฟ ซี ไปยิงพ่อมึงเลย เดี๋ยวผมดูทีมผมก่อนครับ
แล้วเฮียไม่ลงล่ะ
ฮะ
เฮียไม่ลง
คนผมเกิน
มาบุกคนเกิน
ไม่เป็นไร เออ
เนี่ยเนี่ยบอกให้ตติลงก่อนเขาจะได้เหนื่อยพอเวลาถึงเวลาเขาจะได้กลับ
เอาครับไล่เลยไล่เลยนี่
ถ้าลงนี่
โอ้สีส้มนี่ตัวแบบ เขาเอาคนแน่นๆมาทั้งนั้นเลยสีส้ม
ไปไปติดติดติด เสียบเลยเสียบเลย พี่อันห้อยหน้าเลยพี่อันพี่อันห้อยอยู่หน้าคนเดียวห้อยหน้าไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาส่งให้ ไป พี่อันห้อยรอข้างหน้าเลย สอยสอยกันน้อยๆอ่ะ ไปไป นะครับ ครับครับนี่ครับนานๆมาที นักเตะในตำนานครับ ยิงไปหนึ่งทีพี่โบจากศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ สวย เอาดูตำแหน่งกันให้ดีใครอยู่กลางวิ่งไล่พี่โบอยู่กลาง พี่แก๊ส สวยสวย ตั้งเทียมให้ดีเหลือง ส่ง ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ สวยไป
หัวน้องคนข้างๆเขาด้วย
ออก ออกออกส้มโดนหลัง <laughs> โดนพี่หนิง สวยโอ้สวยงามสวยงาม นี่ครับส้มกับเหลืองส้มกับเหลือง รอไปมองมอง สวย ง้างเลยลองสองสักที สวยลองง้างดูลองง้างดูง้างดูยิงดูยิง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 ก่อนยิงสักทีนี่
ตรงนี้เนี่ยสีส้มอยู่ข้างหน้าสามสามคนสี่
สีส้มหุ่นแบบว่าเขาคัดมาหรือเปล่าเนี่ย
สีส้มเน้นอายุครับสีส้มเน้นอายุ ยิงเลยยิงเลย ยิงเลย สวยสวยได้อยู่ได้อยู่ไปไป
สีส้มเหรอ
ได้อยู่
โอ้โหสีส้มผู้หญิงด้วย
เอาครับเอาครับ เฮ้ย โอ้
โอ้ย โอ้โห โอ้โห
เรียบร้อย ผู้ใหญ่
โอ้โหผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านดีใจอยู่เลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลง
ว่าตาตีขอขอขอคิดก่อนสามขวดอ่ะ
สวย น้ำเงินเตรียมเลยน้ำเงินเตรียมตัว ฮะ คนเกินคนเกิน ไปไป สวย ไปยิงเลย
พอเล่นเก่งอ่ะเนาะ
อ่า บีเลยบีเลย บีเลยบีเลย
โหสองเลยเหรอเฮีย
เรียบร้อยเลย
โอ้โหผู้ใหญ่บ้าน เฮีย
โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้านดีใจอยู่เลยอะ
ผู้ใหญ่บ้านดีใจเลย เดี๋ยวลูกบ้านตีกองประชุมวันนี้ เหลืองสู้หน่อยเหลือง เข้าไปดิเข้าดิ
เก็บได้ใช่ไหม
ไม่ถ้าเรา F เรา F อะก่อนเรา F อะเราเราแค่แค่ไม่กดมันก็เด้ง แต่เมื่อคืนเนี่ยหนูไป F
เฮ้ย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 มีท่าด้วยมีท่าด้วย เฮ้ยตะกร้อว่ะเฮ้ยเฮ้ยทีมนี้แม่งลีลาเยอะว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ผู้ใหญ่บ้านวิ่งดิผู้ใหญ่บ้านวิ่งดิ
ใครก็ได้เปลี่ยนที
เอาเล่นเล่นให้จบเกม ไม่มีตัวเปลี่ยน ตาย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  เฮ้ยเปิดเลยข้างหน้าเปิดเลย สวยสวยสองสองสวยสวย ไอ้ยิงพ่อแม่งเลย เข้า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 เด็ดเด็ดเด็ด เข้าเข้าบี้เลยบี้เลยอย่าปล่อยให้เลี้ยงนั่นไง สองตายสองตาย โอ้ย เรียบร้อยเลย
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไม่พูดไม่จาครับ
เป็นไง โดนพี่สามขวดนะ
ที่ผมยังไม่พร้อมครับ สองตายครับสองตาย เฮ้ยยิงสวยหนึ่ง โอเค สีน้ำเงินลงพี่บอยเปลี่ยนหัวมา
ครับเป็นไงครับหลังจากเห็นลูกยิงของทีมสีส้มที่เป็นทีมที่เก่งครับลูกยิงสวยๆไปสามลูกครับเสาร์นี้เจอกันใหม่นะสีส้มเราจะไปแก้ตัวอีกทีนึงแต่ว่าผู้จัดการทีมของสีส้มเดี้ยงครับได้แต่เป็นผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ